ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่แปดพฤศจิกายนหกห้าเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามดู ลาวพัฒนาอีกเนาะครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนา ของ เซียน คนริมทางครับ เอฟ ซี คนริมทางงวดที่ผ่านมา ครับ เอฟ ซี วันที่เจ็ดวันจันทร์ที่เจ็ดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด แต่ว่าปรากฏว่าเขาแต่เจ็ดเนาะครับเนาะเลขจับคู่บ่เข้า ครับเนาะ เอฟ ซี แต่ว่าก็งวดนี้เฮาก็มาตามต่ออีกว่าเพิ่นจะได้ตัวใด ครับ เอฟ ซี จับคู่บ่เข้าคือกันกับเลขพ่อแต้มนั่นล่ะแต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดเข้าอยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะอย่างน้อยเฮาก็ได้เอาไปวิ่งไปรูดกันก็สิพอได้ทุนคืน เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาธรรมดาเนาะครับ เอฟ ซี เลขก็มีเข้ามีหลุดกัน บ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา วัน วันพุธเนาะครับ เอฟ ซี เนาะวันพุธที่เก้า พฤศจิกายน หกห้า ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนา ของเซียน คนริมทาง
เนี่ยข่อยไปเบิ่งว่าขวานน้ำเหมือนอะไรนี่น่าได้ไหม
คนริมทางนะครับเนาะ
งานเอาเด้อ
ครับ เอฟ ซี บนล่าง วิ่งลูด วิ่งลูดสาม สามกับสี่ ครับ สี่ เซียนคนริมทาง จับคู่ครับ เอฟ ซี จับคู่ สามหก สามเจ็ด สามแปด นี่คือหลักสาม มานี่หลักสี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด หลักสี่นะครับเนาะก็มีแถมอยู่คือเก่า เอฟ ซี เก่าหางคือเก่าของเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ อันนี้หลัก มีหลักห้าครับ เอฟ ซี หลักห้ามี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ครับ เก้าหาง ส่วนตัวเน้น เน้นที่ สามเจ็ด สามแปด ครับ หลักสี่ มีสี่เจ็ด สี่แปด ครับ เอฟ ซี แต่ว่าตัวบ่เน้นเฮาก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเพราะว่างวดที่ผ่านมา เขาตะเลขวิ่งเนาะครับเนาะคนริมทาง ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาคนริมทางเห็นบ่ครับบนล่างวิ่งลูดสามกับสี่ จับคู่สามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเนาะครับเนาะเน้นบนล่างนะครับ สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดนี่ครับที่ผมเตรียมเอามาลงนี่นะครับเนาะ ครับก็ตามนี้นะครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาเนาะตัวบ่เน้นก็มาเข้ากับพิจารณาเอา ก็อย่าลืมนะครับเนาะ เอฟ ซี กลับตัวนำ มักตัวใดเฮาก็กลับตัวนำเนาะครับเนาะเพราะว่าเลข เลขบ่ได้ปักหลัก ครับ แคปหน้าจอให้เบิ่งครับ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน ครับ เอาพอเตรียมขอทบทวนทีนึงเนาะครับเนาะ วันพุธที่เก้าพฤศจิกายนหกห้าลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับเนาะ บนล่าง วิ่งรูดสามกับสี่ จับคู่มีสามหก สามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะครับเนาะตัวเน้นเพิ่นก็มีสามเจ็ดกับสามแปด สี่เจ็ดสี่แปดนี่ครับ แคปหน้าจอไปเบิ่งครับ อี พี ไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเดี๋ยววันที่เก้า สองทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะ รู้ผลอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดเดี๋ยวของพ่อพอกับพ่อแต้มอีก ครับ เอามากระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ เอฟ ซี แต้มก็เอามาฝากปีตอนน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ผิดถือกับบ่ว่ากันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะลาวพัฒนา นะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยพ่อแต้มมีแค่นี้เนาะครับเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม